นิดหน่อย ดักในกระโดงดีกว่า มาครับ มาดูครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูดิเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูหน่อย มาดูครับเพื่อนๆ เฮ้ยมาดูครับ เพื่อนๆครับมาดูครับ หรือว่าจะดูแบบเต้น จะดูแบบเต้น ไม่ อย่ามาซีเลง แต่จะโดนสู้ลิ ยิ่งได้ปลาน้อย อารมณ์ไม่ดี ไอ้แกนจะไปตรงนั้นดิไอ้นี่กับแม่ไปตรงโทรศัพท์ตั้งอยู่เนี่ย ตรงอื่นมีไม่ไปนี่ โทรศัพท์ตั้งตรงไหนจะไปตรงนั้น อ่ะมานี่อีกแล้ว มาไอ้นี่ อ่ะลบสิลบเอ้ยลบ ลบดิลบเออโดนตีนไม่ได้เลย แมวชอบไปอยู่ใกล้ๆแข้งใกล้ขาเนี่ย เราจะล้มมาดิ แกนในตัวยุ่งเลยแหละ แกนเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยมาพัวพัน แก่น แก่นกะลา นี่เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะจับจับปลาอยู่นี่ เดี๋ยวจับปลาให้เพื่อนๆดูหน่อย แก้วลาย เดี๋ยวผมคุณฤทธิ์อ่าอาเธอร์ จะจับปลาให้เพื่อนๆดูครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางอ่า เฟซนะครับ ตอนนี้เอ่อ